ครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ครูตั๋วจะมาสอนรูปแบบการเกาที่มีลักษณะการเล่นแบบอ่า พร้อมนิ้วกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยลักษณะของเมโลดี้นะครับ นะครับ ตัวตัวแรกจะเล่น นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ สายหกกับสายหนึ่งดูอย่างนี้เนาะ อันนี้คือลักษณะการเล่นที่พร้อมนิ้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีโน้ตเมโลดี้ตามนะครับ อ่า นะครับ พร้อมแล้วก็เล่นเป็นเมโลดี้อย่างนี้ นะครับคอร์ดที่จะเล่นนะครับ แล้วก็จะเอามาฝึกนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด C ครับ ต่อไป A minor ครับ ต่อไป D minor แล้วก็ G นะครับ อ่า ทีนี้เราจะเล่นลักษณะเป็น อ่า สอง อ่า สองจังหวะต่อหนึ่งห้องนะครับ ก็คือเรานับหนึ่งและสองและ แล้วก็หนึ่งและสองและ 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 อย่างนี้เนาะ นะครับ อ่า เดี๋ยวครูตั๋วขึ้นโน้ตให้นะครับ ขึ้นโน้ตให้มาครับนิ้วอย่างไรนะครับ ทีนี้เราวางนิ้วให้ถูกครับ นิ้วโป้งนะครับ เป็นจะเป็นนิ้ว P เนาะ โป้งคือ P จำไว้นะครับ นิ้วชี้คือ I นะครับ นิ้วกลางคือ M แล้วก็นิ้วสี่คือ A เอาท่องมาเลยครับ P I M A นะครับ อันดับแรกนิ้ว P กับนิ้ว M อ่า นิ้ว P กับนิ้ว A พร้อมกันครับ แล้วก็นิ้ว I M I นะครับ หรือท่านจะท่องเป็นโน้ตเป็นเสียงก็ได้ คือ หกกับหนึ่งแล้วก็สาม สอง สามนะครับในคอร์ด C เนาะ ต่อไปคอร์ด A minor ครับ ก็จะเป็นห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งแล้วก็สาม สอง สาม ต่อไป D D minor นะครับ ก็จะเป็น สี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งแล้วก็สาม สอง สาม แล้วก็สุดท้ายคอร์ด G ครับ จะเป็นสายหกกับสายหนึ่งนะครับหกกับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยสาม สอง สามนะครับ แล้วก็ซ้ำที่เดิมครับ A อ่า C แล้วก็ A minor ต่อไป F ครับ F จะเป็นสายหกนะครับ แล้วก็ G ครับ อ่า แบบคอร์ดในอย่างนี้เนาะ และสุดท้ายจะลงคอร์ด C นะครับ อ่า เวลารวมกันก็จะเล่น C A minor D minor G C A minor F ครับ G ไหลมาแล้วก็ลงเป็น C เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ อ่า เช็คคอร์ดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มี C A minor นะครับ D minor แล้วก็ G รับสองมา C A minor F G และสุดท้ายก็จะเป็นลงโน้ตตัว C นะครับแล้วก็ครูตั๋วฝากนิดนึงนะครับเวลาเล่นนะครับทุกคนต้อง control นิ้วนิดนึงก็คือ รอบแรกนะครับเป็นจะเป็นสายหนึ่ง จังหวะแรกเนาะเรานับจังหวะหนึ่งครับต่อไปจังหวะและของหนึ่ง และก็คือสายสามต่อไปสองก็จะเป็นสายสอง แล้วก็ และของสองก็จะเป็นสายสาม เราจะดีดอย่างนี้ครับเช่นกับ C หนึ่งและสองและ อ่าต่อไปก็เปลี่ยนนะครับหนึ่งและสองและ นะครับนับจังหวะด้วยเนาะหนึ่งและสองและ แล้วก็หนึ่งและสองและ อย่างนี้นะครับอ่าพอผสมกันก็หนึ่งและสองและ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  อย่างนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูตั๋ววางคอนเซ็ปต์ไว้เท่านี้นะครับเอาไปฝึกกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งและสองและหนึ่งและสองและนับ จังหวะให้นิ้วด้วยนะครับแล้วก็วางนิ้วให้ถูกนะครับนิ้ว P จะดีดสายหกสายสี่สายห้า หก สี่ ห้าต่อไปนิ้วชี้จะดีด สายสามสายเดียวนะครับแล้วก็นิ้วกลางจะดีดสายสองสายเดียวแล้วก็นิ้วนางหรือนิ้ว A จะดีดสายหนึ่งสายเดียว เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้ากับ position การสอนตำแหน่งในทางคอร์ดของโน้ตหน้านะครับอย่าลืมสนุกกับแบบฝึกนะครับฝึกซ้อมบ่อยๆเราจะเล่นได้เองนะครับวันนี้ครูตั๋วขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราจับกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ